สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้ผมมาตามคำเรียกร้องนะครับ น้องๆบอกว่าอยากเห็นโลกมืดนะครับ ผมเพิ่งจัดครั้งแรกยังไม่เคยเล่นนะฮะผิดพลาดประการใดผมก็ไม่ขออภัยอยู่ดี โอ้ไม่ใช่นะฮะอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ น้องนัทนะครับผมจากอะไรนะจัดแมคโดเรียมาครับผมจัดอีกแล้วใช่ไหมแบบใหม่ใช่ไหม
ก็อันเดิมเลยพี่
เฮ้ย ลุยเลย
อุ้ย
ไม่ต้องตกใจอย่างนั้น ปกติเป็นคนขี้ตกใจเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ทำเสียงออกคลิปนี่เสียงที่58ผู้หญิงทอยก่อน ค้อน กันไกลครับผมเริ่มก่อนครับ
ฮะ
ถ้าผมค้อนอ่ะคุณก็ต้องง้อเปล่าวะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย พี่มั่วแล้ว
เชิญเชิญ
แบบนึง เปลี่ยนสี่ใบ
ผมเปลี่ยนไปเดียว เฮ้ย
พระเจ้า
พระเจ้าช่วยนี่มันเพิ่งจัดเด็กมา หน้าตาเหมือนกันหมดเลย
โหพี่รุนแรงอ่ะซาดิสปะเนี่ย
เป็นคนชอบความรุนแรง
เอาเลยนะ
เอาเลย <laughs>
1 2 3 4 5 6โอเคทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์
อย่ามาเบลอใส่ก็พอ
ไม่เบอร์หนูโซบัสหนึ่งจั่วสอง ทิ้งหนึ่งใบต้องเป็นออเดอร์ อ่ะ ผ่านแล้ว
เข้า turn จั่วหนึ่งใบ
ทำไมเสียงหล่อจัง
ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยว
ได้ over trigger มา
<laughs>
แม่งเอ้ยทิ้งหนึ่งใบครับผม ตัวนี้มาครับเอิบจั่วหนึ่งใบเพราะเริ่มหลังจากนั้นเรียกโลกมืดนะครับอยู่ที่ว่ามืดแค่ไหนนะฮะถ้าปิดไฟก็จะมืดมากเป็นพิเศษนะครับผม
เสียงหล่อเมื่อกี้หายไปเลยอะ <laughs>
หลังจากนั้นครับเราจะกระแทกเข้าไปครับผม
ลุกไปปิดไฟนี่ปิดที่ไหนได้บ้าง
ที่ประเทศสวิต
เข้าเลย
เฮ้ยฮิวเว้ย
โอ้ย โกง
ยังไม่เจ็บเลยฮิวอะไร
เข้าเทิร์นจั่ว ทิ้งดอนะคะ
ทิ้งไปสักพักแล้วนี่
นี่ ไลท์สกิลออเดอร์ขึ้นมือแล้วก็ใช้เลย soul blast หนึ่งชุบหนึ่งใบลงมาบวก5,000ชุบตัวนี้แหละ
ขอสองคลิ
ใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยของหนูก็มี เห็นเล่นออเดอร์บวก2,000 15อ่ะ กันพี่หลุยทำอะไรไม่ดี10,000เดียวแวน
ปล่อย
no trigger
ฮิวพลัง
10 25จ้า
25นี่18,000ขอ10,000เราไม่เอาให้ไปเลย
ผ่านแล้ว
โอเคเข้า turn จั่วอีกแล้วครับท่านยืนก่อนลืม หลังจากนั้นเราจะทิ้งแล้วครับ
ทิ้งอะไร
ทิ้งนอก คิดหนักเลยครับไม่รู้จะทิ้งอะไรครับ เฮ้ย
อะไร
อ๋อยังไม่ทิ้งโอเคฉันเบลอหมดแล้วอ่ะทิ้งนี่ก็ได้อ่ะ เกรด2มาแล้ว หลังจากนั้น
แล้วบอกหนูห้ามเบอร์ตัวเองเบอร์เฉย
ลงใบนี้ครับเขาบอกว่าเปิด top deck 3ใบครับผมหาโลกไอเศษ
ไม่มีจ้าไปเลย
ไอเศษไปข้างล่างห้ามสับกองด้วยไอเศษหลังจากนั้นใช้โลกครับผมโลกใบนี้บอกว่าความหนึ่งได้โทเค็นออกมา1ใบ จึงไว้ไหนดีคิดแป๊บ ไว้นี่ แล้วตัวนี้บอกว่าเมื่อมีคนใช้โล่ครับบวก 5,000 โน่ ตัวนี้ หลังจากนั้นลงใบนี้อีกครับผม ไม่พูดไม่จาตีเลยครับ 18,000
ไม่ป้องกัน ฮิวพลังแวนฮิวไม่ได้จ้า
โห หมื่นเดียวเอาไง
หนูไม่ป้องกันค่ะ เอ้ยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร อ่ะ 20,000 ครับ
20 25จ้า
เอ้ย
เข้าเทิร์นลุกจั่ว
มือไม่ได้ดั่งใจเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ โอ้ยตก ไลท์แมกโนเลียค่ะ ใช้ ออเดอร์คว่ำหนึ่ง โม่สาม โม่ฮิวโม่ตัวเล่นแล้วก็แมกโนเลีย skill ถ้า van เป็นแมกโนเลียหนูชุบได้สองใบ skill ของตัวในหลุมตัวนี้ soul blast หนึ่ง by order ขุดตัวเองจากหลุมลงมาบนสนาม แค่นี้หรือแค่นี้ก็พอสำหรับพี่ หนูใช้ออเดอร์ไปยัง1 2 3 4 5 6 7 7ใบ
ทิ้งไหว
หลุมมี7ใบ ใช้ออเดอร์ก็ได้ ใช้ออเดอร์ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ หนูใช้ไปแล้วนี่หว่าพี่ เบลออีกแล้ว พี่หลอกหนูเมื่อกี้หนูใช้ไปนี้ไป
ฉันยังไม่ทำอะไรเลย
พี่หลอกหนู
ฉันรอเธอลำอยู่
<laughs> ก็ใช้ออเดอร์ไปแล้วก็ลืมไปเลย13 van ก็ได้
ปล่อยครับ
ได้แป๊บหนึ่งเฮ้ยตัวนี้บวก 2,000 ไปเลย front ของฉัน รอพลังตัวนี้ จั่วหนึ่ง ไดที่สอง ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
skill ความหนึ่งช้างตีหลังได้บวก 5,000 ก็ ตึบตึบ อันนี้20ตี van ก่อนค่ะ ตัวนี้ก็20ตี van
ที่เหลือเท่าไหร่
ตัวนี้23เหลือเว็บสุดท้ายแหละ
ฮิวพลัง
วิเก่งจัง ถ้าอย่างนั้น23ตีข้างก็ได้ ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจัว
เสียงที่101
ทิ้งแม่งเลย ลงมาแล้ว หลังจากนั้น ใช้โลกมืดอีกใบ คว่ำหนึ่ง ได้โทเค็นมาฟรีหนึ่งใบ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เอาจั่วแล้วเหรอ เปลี่ยนไหม จริงๆพี่ความสองพี่ก็ได้3ตัวเลยนะ
มันต้องใช้โลก
อ๋อ
มันเป็นคอร์สของโลกที่ต้องเสีย
อ๋อพี่ไม่มีโลกใบอื่นแล้วเหรอ
บ้าชิป ไม่เป็นไรครับ ถึงไม่ได้ดั่งใจเราก็เล่นของเรา
อ้าว
ได้เหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับ เราตีก่อน 18บวก8 26 ครับ
กับพี่หนูไม่ป้องกัน
ฮิลทิกเกอร์ตอนนี้ฮิล
<laughs> โลกพี่มีหลายใบอ่ะ
เอ้ยหงุดหงิด
โลกหลายใบมีใครกี่คนก่อนพี่น่ะ
เซ็งจัง
ไม่มี trigger
รู้สึกหน่อย
โอเอนะ
รู้สึกหน่อยตี 15,000
ไม่ป้องกัน
23,000
ทำไมมานั่งตีข้างหนูล่ะ
แล้วให้ทำไงอะ
เข้า turn จั่ว
เฮ้ย ไม่ได้ดังใจเลย
เสียงลอยอีกแหละ
แม่งเลยไอตัวที่ต้องใช้มันไม่มาสักตัวเลย
Persona ไรจั่ว
กินน้ำแม่งเลยหิวน้ำ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวหนูก็ไม่มีตัวเล่นเหมือนกัน ตัวนี้ by order 1ใบ โซบัส1ขุดตัวเองจากหลุมลงมา
ขุดจากหลุมเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ลงมา ตัวนี้หลุมมี1 2 3
ลืมเลยว่ามันขุดได้นี่ว่า
2 3 4 5 6 7 8 หลุมมี8ใบ อ่ะใช้ไป ใช้ออเดอร์ค่ะ เลือก1ตัวบวก5,000ตามหลุม หลุมมี8ใบก็ บวกไปแค่5,000ตัวหนึ่ง ตัวนี้บวก5,000
อืม
เห็นเล่นออเดอร์บวก2,000เห็นเล่นออเดอร์บวก5,000แค่นี้เลย ไม่มีอะไรละ23 van over trigger เข้านะ
อืม
หนูยังไม่ออกนะ
อืม
กระดอ
ดอ
พลัง
<laughs> ดอเฉยๆพอ
ดอดอดอผู้ผิดโทษค่ะ พลังข้างจั่ว ได้อีกใบ front แถวหน้าบวก10,000ค่ะ
<laughs> เก่งจังวะ
ตู้
<laughs> เก่งจริงๆ
skill คว่ำหนึ่ง unit 3ใบบวก5,000ตีจากหลังได้
อือฮึอือฮึ
ตัวนี้ตีบวก5,000เป็น18 van ตัวนี้15 15 van
ฟอนต์แถวหน้าครับ
นานี้23 van skill ถ้าแถวหน้ามี3ใบ หนูได้ชาร์จ1 charge over เข้าไป
23เหรอ
23ค่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้15 persona 25ได้ front 35
แย่แล้ว
PG อีกใบไหม
หลายเวฟเกินสู้ไม่ได้ครับตายแล้ว
<laughs>
แม่งไม่มาทีในมือมีแต่แค่นี้ ตายแล้วครับ เราใส่ไปกี่ใบเนี่ยอยู่ด้วยกันหมดเลย <laughs> ตัวใช้อยู่ด้วยกันหมดเลยไม่ทำกับผมอย่างนี้ no
ก็พี่โลภอ่ะพี่ใส่โลกหลายใบ
โลกอะไรเราก็มันติดมาก็เห็นอยู่บันไดตรงนี้โอเคครับผมยังดูของผมไม่ได้นะครับเพิ่งเล่นตาแรกเลยนะครับผม อยากเห็นคลิปอะไรคลิปหน้าทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ